ให้มันแง้นไปนู่นไปด้วยงามๆอย่างเนี้ยหน้าบ้าน
รดน้ำดอกไม้
เอาแย่เลยเนี่ย
งอกเต็มเลยด้วยดอกไม้เยอรมันงอกด้วยพี่น้อง
จะให้มันแง้นให้มัน
ฝนไม่ตกเลยตั้งแต่มาอยู่ตกแต่แถวอื่น
ตัวฐานะคตถึงพอผู้หนุ่มเราไทยมันจะเป็นทรงเดียวกันกันเนี่ย
ตอนแรกว่าจะตอนแรก
ตก ตกคำฝั่งถนนอีกฝั่งหนึ่งแต่ฝั่งนี้ไม่ตก
ตอนแรกนะถ้าไม่มีชีวิตตอนแรกนะ ว่าจะไปตรงรถตรงเนี้ย
<laughs> ดูว่าหมานอนจ้ะเลยงอกกะลอกกะร้อยเนาะ
รถใหญ่มามีรถใหญ่จอด
โน่นเขียวๆนู่นใช่จ้ะเนาะ
พอใครจะทำแบบนั้นก็ได้เลยอ่ะไปส่งว่างสีเสาวางเสร็จเสาต้นหนึ่งสามเสาเสาหนึ่งเสานั่นสามเสา
นู่น
มันก็ต้องวางไม่ไม่จะไม่เอาเชื่อมบ้าน จะไม่เอาเชื่อมบ้าน
ตรงนู้นก็ปลูกเนาะยังไม่งอกเลยเนาะ
เอาที่บ้านก็บ้าน
น้ำไม่มีฝนไม่ตกมาเลยแหล่งคนช่วยปลูกมะนาวก็มีนู่น <laughs> คนปลูกมะนาว
ก็อยู่คนเดียว
<laughs>
คนเดียว
งอกกระลอกกระร้อยเนาะ
แต่ว่ามันไม่มีเด็ก
แม่หมาน่ะมันนอนนี่เห็นไหมรอยหมานอนแล้วไม่งอก เดี๋ยวตอนมันเป็นดอกให้ป๊อปถ่ายให้ดูนะป๊อป เดี๋ยวมันเป็นดอกให้ป๊อปถ่ายให้ดู
ไปลงไปอาบน้ำเปิดน้ำใส่แป๊บ